สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ใกล้ความเป็นจริง เปิดแผน ช่องทางทักษิณกลับไทย แม้ไม่ง่ายแต่ไม่ปิดตาย จับตาพี่โทนี่หรือทักษิณชินวัตร จะสามารถกลับประเทศไทยได้หรือไม่ ตามที่ลั่นวาจาบอกกับสังคมไว้ เสียงเรียกร้องให้บิ๊กตู่ลาออกและยุบสภาในโลกโซเชียลมีเดียเริ่มมีให้เห็นมากขึ้นในขณะเดียวกัน การรุกของโทนี่ วู้ดซัม หรือพี่โทนี่ หรือนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่พูดหรือร่วมเสวนาผ่าน Care Clubhouse Care Talk โดยมี media partner ร่วมถ่ายทอดให้ถึงผู้ชมผู้ฟังกลุ่มต่างๆ แต่ละครั้งหรือแต่ละสัปดาห์ดูเหมือนจะพยายามตอกย้ำหรือเปรียบเทียบให้สังคมได้เห็นถึงประสิทธิภาพการทำงาน การบริหารงาน และการจัดการวิกฤตต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย โดยเฉพาะวิกฤตโควิด -19 ได้ดีกว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หรือนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน ที่สำคัญการทิ้งท้ายของการเสวนาพูดคุยล่าสุด 13 กรกฎาคม ยังประกาศให้สังคมได้รับรู้อย่างมั่นใจว่า พี่โทนี่หรือลุงโทนี่จะกลับมาแน่ ส่วนจะเมื่อไหร่เดี๋ยวบอก และยังได้ตอบคำถามชนิดฟันธงว่าบิ๊กตู่ไม่มีทางอยู่ครบเทอม และจะมีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ในต้นปีหน้า 2565 การประกาศจะกลับมาของพี่โทนี่ส่งผลให้แฮชแท็กพี่โทนี่กลับไทยแน่ พุ่งขึ้นติดเทรนด์ใน Twitter เมื่อเช้าวันที่ 14 กรกฎาคม 2564 แต่คำประกาศจะกลับไทยแน่ๆของพี่โทนี่จะมีโอกาสเป็นจริงได้หรือไม่ เมื่อไหร่ และจะอยู่ภายใต้กติกาอะไรที่จะเอื้อให้เขาไม่ใช่นั่งฝันกลางวันอีกต่อไป รองศาสตราจารย์ดร.พิชาย รัตนดิลก ณ ภูเก็ต อดีตคณบดี คณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้า และประธานคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย ครป.บอกว่านายทักษิณชินวัตรกำลังใช้เวที Care Clubhouse Care Talk เปิดเกมรุกเพื่อสื่อให้มวลชนกลุ่มต่างๆ ที่ยังรักทักษิณเกิดความมั่นใจว่าถ้าเป็นเขาบริหารประเทศในท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ปัจจุบันทุกคนจะมีชีวิตและความหวังที่ดีกว่านี้ วัคซีนโควิดเป็นเรื่องสำคัญ แต่รัฐบาลบิ๊กตู่ไม่สามารถที่จะจัดหาวัคซีนมาฉีดให้ประชาชนได้ตามที่กำหนดไว้ และยังมีภาพของคนป่วย คนเจ็บนอนรอความตาย รอการช่วยเหลือ ไม่ได้รับการรักษา คนจนยิ่งลำบากมากขึ้น สิ่งที่ทักษิณพูดเป็นการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลบิ๊กตู่แล้วเขาก็เสนอแนวทางของตัวเองว่าถ้าเป็นเขาจะบริหารอย่างไรเปรียบเทียบฝีมือของบิ๊กตู่ที่ไม่มีประสิทธิภาพดูด้อยค่าลงในจังหวะที่ประชาชนกำลังประสบปัญหาในหลายๆด้านเพื่อให้คนจำนวนมากที่เข้าฟังในรายการได้รับรู้ต่อเมื่อการเสวนาเสร็จสิ้นลงกลุ่มที่สนับสนุนทักษิณที่มีช่องทางสื่อสารออนไลน์ทั้งเพจแคร์คิดเคลื่อนไทยที่มีสมาชิกหลากหลายและมีกลุ่มคนรุ่นใหม่จำนวนมากกลุ่มสมาชิกพรรคเพื่อไทยกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เอือมระอากับระบอบประยุทธ์และไม่ชอบการบริหารของบิ๊กตู่ที่เคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้ก็ได้โอกาสกระหน่ำบิ๊กตู่ทันที กลุ่มต่างๆนี้ก็รับลูกปลุกกระแสทักษิณกลับแน่แต่เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกพร้อมโพสต์บิ๊กตู่ยุบสภาลาออกโพสต์การบริหารที่ชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวทำให้เกิดกระแสเรียกร้องเอาทักษิณกลับมาแก้ปัญหาบ้านเมือง ตัวอย่างเช่นที่พี่โทนี่พูดในรายการและมีการโพสต์ในโซเชียลมีเดียหรือมีการทำโพลเพื่อสอบถามความเห็นดังนี้ ถ้านายกประยุทธ์บอกว่าพี่ๆปรึกษาหน่อยผมก็พร้อมช่วย Work from Dubai ให้เต็มที่เลยตู่เขาเคยเป็นลูกน้องผมตอนผมเป็นนายกเขาเป็นพันเอกถ้าเขามาปรึกษาผมผมพร้อมช่วยคนเคยเป็นนายกไม่รักบ้านเมืองก็โง่แล้ว ตำหนิการบริหารของบิ๊กตู่ที่เป็นการรวมศูนย์เป็นการบริหารแบบโบราณซึ่งสมัยใหม่ไม่ทำกันแล้วอยู่ที่ไหนก็ประชุมกันได้ซึ่งทำให้การทำงานเดินได้เร็วกว่า เรื่องของการจัดหาวัคซีนก็อยู่ที่การเจรจาเราทำในนามประเทศแต่เราเจรจาซื้อวัคซีนไม่ได้ก็ไม่รู้จะไปเจรจาอะไรแล้วผมเคยพูดพร้อมเจรจาวัคซีนสปุตนิกฟรีของรัสเซียให้เพื่อนำมาเร่งฉีดให้ประชาชนวันรุ่งขึ้นก็มาบอกว่าเจรจาไว้แล้วเวลาผ่านมานานแล้วทำไมเงียบไปล่ะสปุตนิกฟรีหายไปไหน พี่โทนี่ฟันธงเรื่องรัฐบาลอยู่ไม่ครบเทอมมีการยุบสภาและเลือกตั้งในต้นปีหน้า หรือกรณีที่มติชนทีวีโพลตั้งเป็นประเด็นคำถามท่านอยากให้พี่โทนี่หรือทักษิณกลับประเทศไทยเมื่อไหร่ 1. อยากให้กลับกดสติกเกอร์ไลค์ 2. ไม่อยากให้กลับกดสติกเกอร์แสดงอีกอารมณ์ อย่างไรก็ดีนายทักษิณจะมีโอกาสกลับมาเมืองไทยได้หรือไม่ประธานคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยครป.บอกว่าหากทักษิณจะกลับเข้ามาในขณะนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะต้องรับโทษในคดีความที่ยังไม่หมดอายุความตามที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่มีการพิจารณาจำคุกไว้แล้วเช่นคดีเอ็กซิมแบงก์คดีหวยบนดินและคดีแปลงค่าสัมปทานเอื้อชินคอป จะออกพระราชกำหนดหรือพระราชกฤษฎีกาเพื่อนิรโทษกรรมให้ทักษิณก็ต้องถามว่าใครจะทำในรัฐบาลบิ๊กตู่จึงเป็นเรื่องที่ปิดประตูตายได้เลยไม่มีทางแน่ๆรองศาสตราจารย์ดร.พิชัยระบุว่าการจะกลับมาของทักษิณยังมีช่องทางที่เป็นไปได้เพราะในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันเชื่อว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่น่าจะอยู่ครบเทอมและจะมีโอกาสยุบสภาในเวลาอันใกล้นี้ซึ่งปัจจัยสำคัญมาจากวิกฤตโควิด -19 ที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการบริหารงานล้มเหลวอย่างยิ่งทั้งเรื่องของการจัดหาวัคซีนซึ่งเป็นทางออกสำคัญในการแก้ปัญหาโควิด -19 ก็ไม่สามารถดำเนินการได้และยังมุ่งแต่จะจัดซื้อวัคซีนซิโนแวคที่วงการแพทย์ก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าไม่สามารถรับมือกับสายพันธุ์เดลต้าหรือเชื้ออินเดียได้หรือกรณีการปรับสูตรในการฉีดวัคซีนก็สร้างความสับสนให้ประชาชนมากปัญหาเศรษฐกิจที่ตามมาจากวิกฤตโควิด -19 การล็อกดาวน์ดูเหมือนจะกระหน่ำซ้ำเติมให้บิ๊กตู่อยู่ในสถานะลำบาก ยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่และมีรัฐบาลใหม่จึงเป็นช่องทางเดียวที่ทักษิณจะกลับมาได้ รองศาสตราจารย์ดร.พิชัยบอกว่าการเลือกตั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นนั้นต้องจับตาไปที่สองพรรคการเมืองจะมีการร่วมเป็นพันธมิตรในการจัดตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งคือพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐโดยสองพรรคนี้จะสามารถจับมือกันได้เพราะทั้งสองพรรคมีวัฒนธรรมเดียวกันคือระบบอุปถัมภ์ที่พร้อมจะเกื้อหนุนกันได้และเมื่อตั้งรัฐบาลได้แล้วสิ่งที่จะทำให้นายทักษิณกลับเข้าประเทศได้คือการออกกฎหมายนิรโทษกรรมนั่นเอง แรงต้านในการออกกฎหมายนิรโทษกรรมที่จะเกิดขึ้นในยุคนี้จะไม่เหมือนหรือไม่รุนแรงเหมือนเมื่อ 5-10 ปีที่ผ่านมาซึ่งเชื่อว่าคนค้านจะไม่มากหลักใหญ่ในการนิรโทษกรรมครั้งนี้จะต้องให้สมประโยชน์กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองคือล้างกันไปเลยเริ่มต้นใหม่คดีความของทักษิณที่ยังมีอายุความอยู่ถือว่าจบเพราะกฎหมายนิรโทษกรรมดังนั้นความเป็นไปได้หรือความสำเร็จในการพาทักษิณกลับประเทศไทยเดินออกประตูสนามบินสุวรรณภูมิอย่างถูกต้องจึงอยู่ที่ความสัมพันธ์ของสองพรรคนี้คือพลังประชารัฐกับเพื่อไทยเป็นหลัก ยุบสภาไปแล้วเลือกตั้งใหม่บิ๊กตู่ไม่น่าจะอยู่แล้วส่วนบิ๊กป้อมยังคงเป็นหัวหน้าพรรคเพราะหากบิ๊กป้อมไม่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพรรคนี้ก็แตกอยู่ไม่ได้แน่นอนซึ่งการพูดคุยกับบิ๊กป้อมเชื่อว่าคุยได้แต่การจะผลักดันบิ๊กป้อมขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้และไม่ไหวแน่ๆบิ๊กป้อมก็รู้ส่วนนายกจะเป็นใครก็ต้องดูกันต่อไป ทั้งนี้เพราะในการบริหารงานแล้วต้องยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยจะมีประสิทธิภาพสูงกว่า ขณะที่พรรคพลังประชารัฐที่ผ่านมาส่วนใหญ่พึ่งพาระบบราชการเป็นหลัก แต่พรรคเพื่อไทยเขามีพลังหนุนจากกลุ่มที่มีความรู้ด้านเศรษฐกิจ นักวิชาการต่างๆ ทั้งนักธุรกิจ คนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงทันโลกยุคใหม่ สองพรรคนี้จะจับกันได้ เพราะมีวัฒนธรรม ระบบอุปถัมภ์นิยมที่เหมือนกัน มีความสัมพันธ์ที่เกื้อหนุน การแสวงหาตำแหน่ง การขับเคลื่อนในเรื่องผลประโยชน์ ทุกอย่างจะนำไปสู่การคุยกันได้ และออกกฎหมายนิรโทษกรรมต่อไป ตรงนี้จึงเป็นหนทางเดียวที่นายทักษิณจะกลับมาประเทศไทยได้ คนที่อยู่ในสถานะแบบทักษิณเป็นนักธุรกิจ เป็นนักการเมือง มีเงินที่จะจ้างที่ปรึกษาที่เชี่ยวชาญ ทั้งในและต่างประเทศได้มาก ยังสร้าง connection ไปทั่วโลก มีธุรกิจอยู่หลายประเทศ สถานะการเมืองจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สามารถปกป้องผลประโยชน์ตัวเองได้อย่างดี และประสบการณ์ที่เขามีอยู่จริง นำเสนอออกมาได้ แต่ใช่ว่าทุกครั้งที่ทักษิณเสนอหรือตัดสินใจจะถูกต้องทั้งหมด บางครั้งก็พลาดได้ จากนี้ไปต้องติดตามว่าพี่โทนี่หรือทักษิณชินวัตรจะกลับเมืองไทยได้ตามที่ลั่นวาจาไว้หรือไม่ ต้องติดตาม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ